จากฝนที่ตกสะสมหนักต่อเนื่องหลายวันในพื้นที่จังหวัดของสตูลค่ะทำให้หลายอำเภอประสบปัญหาน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะบนถนนสายฉลุงละงูอำเภอเมืองจังหวัดสตูลพบปริมาณน้ำจำนวนมากไหลเข้าท่วมผิวจราจรบริเวณช่องทางขาเข้าเมืองจนทำให้ต้องปิดการจราจรเหลือเพียงช่องทางขาออกเพียงช่องเดียวระยะทางยาวประมาณ1กิโลเมตรเป็นช่วงๆซึ่งส่งผลให้การสัญจรติดขัดอย่างหนักเนื่องจากมวลน้ำที่ยังคงไหลหลากลงสู่พื้นที่ต่ำอย่างต่อเนื่องทางเจ้าที่ตำรวจและเจ้าที่จากอบต.ค่ะได้เข้าขอความร่วมมือจากผู้ใช้รถที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวพร้อมกับเตือนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ให้เพิ่มความระมัดระวังเพราะอาจเกิดเหตุรถดับกลางน้ำได้ค่ะและขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่ต่างเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเพื่อป้องกันความเสียหายจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยพื้นที่เศรษฐกิจในเขตเทศบาลตำบลฉลุงได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะน้ำจากคลองฉลุงไหลต้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนร้านค้าและตลาดสดซึ่งเป็นศูนย์กลางค้าขายในชุมชนมวลน้ำส่วนใหญ่มาจากคลองที่รับน้ำสะสมมาหลายวันค่ะก่อนที่จะไหลลงสู่พื้นที่ต่ำเพื่อออกทะเลส่งผลให้พื้นที่ใกล้ลำคลองและริมตลิ่งถูกน้ำท่วมกินเป็นวงกว้างทั้งบ้านเรือนพื้นที่เกษตรและร้านค้าต่างๆได้รับความเสียหายสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสตูลขณะนี้พบว่ามีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแล้ว6อำเภอได้แก่อำเภอควนโดนอำเภอท่าแพอำเภอควนกาหลงอำเภอมะนังอำเภอละงูและล่าสุดค่ะคืออำเภอเมืองสตูลโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูลรายงานว่าขณะนี้มี7ตำบล27หมู่บ้านรวมทั้งหมด 1,043 ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบและยังอยู่ระหว่างการสำรวจเพิ่มเติมในพื้นที่อำเภอเมืองเนื่องจากยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้สถานการณ์น้ำท่วมยังไม่นิ่ง